มาหัดดูลายมือนะคะ เส้นโค้งๆเนี่ยค่ะ เส้นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตรงนี้นะคะ คือเส้นปัญญาญาณ เส้นญาณหยั่งรู้เกิดจาก บุญบารมีนะคะ ที่สั่งสมมาแต่อดีตชาติ หรือ ถ้าคนที่เพิ่ง เกิดใหม่หรือคนที่ไม่เคยมีเลยอะค่ะ ถ้าปฏิบัติ เยอะๆนะคะ ทำความดีเยอะๆ หรือ ใฝ่ธรรมะหรือฝึก สมาธิวิปัสสนาเยอะๆ เส้นนี้ ก็ อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะคะ เมื่อ บุญบารมีมันถึงเป็นเส้นเกี่ยวกับลางสังหรณ์ เส้นปฏิภาณไหวพริบ คือมันเหมือนมีปัญญาญาณนะคะ เวลาเกิด เหตุไม่คาดฝันหรือมี เรื่องที่จะต้องแบบว่าคิดจะต้องแก้ปัญหา เราก็จะคิดออก แก้ปัญหาออก แล้วก็ อาจจะ หยั่งรู้ ความคิด ของคนอื่น รู้จิตรู้ใจ อ่านความคิดของ คนอื่นได้นะคะ แต่ <laughs> ถ้า มีเส้นนี้ มาจากอดีตชาติ แต่ทีนี้ เราไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ฝึกอะไรเลย ก็เหมือนกับว่าเรามี รถ มีจรวด มีอาวุธ แต่ เราไม่รู้วิธีใช้ มันก็อยู่อย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้เกิดผลอะไรนะคะ แล้วก็อาจจะตายจากโลกนี้ไปโดยที่ ไม่ได้ใช้ปัญญาญาณ พรสวรรค์ที่ติดมากับตัวเอง <laughs> ก็อย่างเช่นข้าเจ้าเนี่ย เพิ่งจำได้ว่าเคยเป่าขลุ่ยนะคะ เมื่อ 28 เดือน 7 ปี 2565 ตอนไปใช้ชีวิตอยู่ที่วิลล่ามังคลาที่เชียงราย วันแรกที่เป่าขลุ่ยโชว์ทางโซเชียล เพื่อนฝูงคนรอบข้างอาจารย์พยาบาลเพื่อนร่วมพยาบาลงงกันหมดเลย ฮ่า เธอไปเป่าขลุ่ยได้ตั้งแต่ชาติปางไหน เธอไปเรียนมาจากไหน ก็คงประมาณนี้ คือทั้งชีวิตอะลืมไปเลยว่าตัวเองเป่าขลุ่ยได้นะคะ วันดีคืนดีก็ จำได้ ก็อาจจะคล้ายๆไอ้เส้นปัญญาญาณตรงเนี้ย คือเรามีแต่เราอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร แต่ถ้าวันดีคืนดีเราใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ก็คงอาจจะเหมือน การที่ข้าเจ้าจำได้ว่าเคยเป่าขลุ่ยแล้วก็สามารถเป่าขลุ่ยเป็นเพลง แล้วก็สร้างความบันเทิงให้ตัวเอง และอนาคตอาจจะสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะ ก็ มีเส้นโค้งๆแบบนี้ ก็ สามารถที่จะเป็นหมอดูได้นะคะ เพราะว่าเป็นผู้หยั่งรู้นะคะ ถ้าฝึกจิตให้มันว่าง ให้มันมีฌาน ให้มันมีปัญญาญาณเยอะๆ ก็อาจจะสามารถที่จะ เป็นหมอดู ทำนายทายทักได้ค่ะ หรือบางคนก็เป็นนักบวช ก็อาจจะกลายเป็นเกจิอาจารย์ เป็นระดับ ผู้ที่บรรลุธรรมะขั้นสูงได้นะคะ หรือบางคนนะคะ บั้นปลายชีวิตอะค่ะ อาจจะไปอยู่สวดสันโดษ อยู่แบบ คนเดียวอะไรเหมือนนักปฏิบัติธรรมแบบนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีวงแหวนโซโลมอนตรงนี้นะคะ อันนี้คือมือซ้ายเนี่ยมันจะเป็นมือที่ สั่งสมมาจากของเก่าจากอดีตชาตินะคะ อันนี้ก็เป็นมีวงแหวนโซโลมอน ซึ่ง เป็นวงแหวนที่เกี่ยวกับธรรมะนะคะ ก็สามารถที่จะสนทนาธรรมเข้าใจธรรมะขั้นสูง คือสามารถยกระดับจิตวิญญาณได้ไวกว่าคนทั่วไป เพราะว่ามันเหมือนมีของเก่าติดตัวมาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าด้านขวามือเนี่ยค่ะ ตัว Lord of the Ring ที่ วงแหวนโซโลมอนเนี่ยก็จะชัดนะ จะชัดกว่าไอ้ข้างซ้ายมือมีถึง3วงเนี่ยค่ะ แวดลงตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวงแหวนโซโลมอนนะคะ อันนี้ด้านขวามือนะคะ แล้วก็มีเส้นกากบาท ตรงฝ่ามือตรงนี้นะคะ ก็คือมี six sense ค่ะ อย่างมือของข้าเจ้าเนี่ยมีทั้งวงแหวน มีทั้งกากบาท มีทั้งเส้นยานอย่างรู้ ก็สามารถที่จะฝึกเป็นหมอดูได้นะคะ ถ้าจิตมันนิ่ง แล้วก็ มีการหยั่งรู้จิตว่างนิ่งมากขึ้นมากขึ้น ก็สามารถทำนายได้แม่นขึ้นนะคะ